กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีเสาร์วันหวยออก เสาร์วันแห่งโชคแห่งลาภของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ อ่าตอนนี้เวลานะครับสามโมงกว่าๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คงพ่อท่านนะครับ อ่าเพราะว่าคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมานะครับมาแบบด่วนๆเลยนะครับ บ่รู้ว่าแอดวิไลจะ วางแผนแบบใดคุณพ่อคุณแม่จังจะได้เบิ่งท่านนะครับ เอาแบบนี้นะครับก็คือ มีชุดสามตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อนะครับแล้วก็ สุดเน้นย้ำโค้งสุดท้ายบนล่างแอดวิไลจะสรุปร่วมใส่กันทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็เลขนางลำ แล้วก็เลขปูผู้เรือนะครับแล้วก็ปูผู้เรืองวดนี้ แอดวิไลพึ่งว่างสายกับคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ปูผู้เรือมั่นใจนะครับงวดนี้ปูว่า จะให้อ่าพอออกแม่ออกผู้เพิ่นไปคำวัดคำว่า ให้ได้โชคได้หมัน ให้ได้เงิน นะครับมารวมทำบุญในวันออกพรรษาก็คือพรุ่งนี้นะครับสิบเจ็ด ตุลาคมออกพรรษานะครับปูผู้เรือมั่นใจ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเร่งสรุปให้ท่าน ไม่เกินห้าโมง นะครับห้าโมงเช้านะครับจะเร่งเพราะว่าคุณพ่อส่งมาสี่คลิปรวด แต่แอดวิไลจะสรุปร่วมใช้กันแนวทางชุดสองตัวบนชุดสองตัวล่างของคุณพ่อเซียนศรีเทพ นะครับ แล้วก็เลขนางลำ กับปู่ภูเรือ ร่วมเป็นคลิปเดียว สรุปแล้วจะเป็นสามคลิปนะครับที่แอดวิไลจะนำเสนอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่นี่ จะสรุปรวมใส่กันคงบ่ว่ากันนะครับเพราะว่าแอดวิไลยานคุณพ่อคุณแม่ นะครับ อ่าบ่ทันเวลานะครับต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าคุณพ่อก็เพิ่งส่งมานะครับสำหรับ เลขนางลำกับปู่ผู้เรือก็คือเพิ่งได้มานะครับ เอฟ ซี เพิ่งได้มาเข้าบ่ได้โทษคุณพ่อนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวเลขนะครับที่ของปู่ผู้เรือส่งมาแล้วก็เลขนางลำนะครับที่ เอฟ ซี ได้ติดตามกันอ่าครับบ่ว่ากัน อ่ามาช้าดีกว่าไม่มานะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ปล่อยคลิปชุดสามตัวเต็งโต๊ดให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันก่อนของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือช่วงบ่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวทางแอดวิไล งวดนี้นะครับชุดสามตัวเต็งโต๊ดของคุณพ่อว่าหลายชุดนะครับมีแค่สี่ชุดนะครับมีแค่สี่ชุด แล้วก็ชุดสองตัวบนชุดสองตัวล่างเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปร่วมใส่กันเป็นคลิปที่สอง คลิปที่สาม นะครับแอดวิไลจะสรุปเลขนางรำแล้วก็ปู่ภูเรือ ร่วมใส่กันเลยนะครับ จะรวม เป็นทั้งหมด สามคลิป แต่ว่าแนวทางตัวเลขนะครับมีห้าชุดมีห้าคลิปทั้งหมดจะรวม เป็นสามชุดนะครับเอาให้เข้าใจตามนี้อย่างคุณพ่อคุณแม่หาตัวเลขแนวทางบอท่านนะครับอาจจะได้กะ มาซาดีกว่าไม่มานะครับ เอาสามตัวเต็งโต๊ดนะครับเตรียมสมุดปากกาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับถือว่าเสาร์นี้ทุกงวดนะครับ ทุกงวดของเสาร์วันหวยออกจะมีการฉุกละหุกแน่คือแอดวิไลเคยเกิน อ่าช่วงเสาร์นั่นนะครับเพราะว่าต้องรอสายคุณพ่อเซียนศรีเทพนำ แมนอีหลีนะครับคุณพ่อส่งมาแบบด่วนๆกันเลยเลขปู่ภูเรือ อ่าคุณพ่อก็บอกให้ฟังว่าปู่มั่นใจแห้งนะครับงวดนี้คิดว่า ปู่ว่าต้องให้แม่พ่อออกไม่ออกที่ ไปอุปถากอยู่วัดนะครับต้องให้มีโชคแน่นอนงวดนี้นะครับปู่มั่นใจแห้ง สำหรับแนวทางปู่ภูเรือ นะครับ ถ้าสิว่าไปแล้วนะครับเป็นชุดสามตัวหนึ่งชุดชุดสองตัวหนึ่งชุดแค่นั้นของปู่ภูเรือเอาเดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปร่วมใช้กันกับเลข นางรำนะครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่คือจะเตรียมสมุดปากกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่นเฮาจะรีบปันได้ก็ตามเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจแอดวิไล นะครับแม่นสิรีบปันได้ก็ตามเวลา คือเก่านะครับเวลาต้องได้แปดนาทีคือเก่า แอดวิไลอยากให้ <laughs> อ่าบ่รู้ว่าสิว่าไดแอดวิไลก็อยากให้กดของเพิ่นอยู่ประมาณจักสี่นาทีนี่พอดีเลยนะครับ สี่ห้า นาทีนี่ จะพอดีเลยเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเพิ่นตั้งกฎขึ้นมา เพราะว่า YouTube เขาก็หารายได้ของเขาเหมือนกันนะครับอันนี้บอกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจแม่นเฮาสิฟ้าวปานใดแม่นเฮาสิเร่งรีบปานใดแต่เวลาต้องให้ได้แปดนาทีเหมือนเดิม มันมาบีบหัวใจแอดวิไลตรงนี้นะครับ เอฟ ซี บีบหัวใจตรงที่เวลานี่แหละครับอืมถึงจะรีบแค่ไหนคุณต้องได้แปดนาทีเป็นอย่างต่ำบีบหัวใจแอดวิไลอย่างคักนะครับอ่ะบ่เป็นหยังครับเฮาเว้าให้กันฟังกันแบบตรงๆนะครับอ่ะเขียนเลยนะครับตอนนี้เวลาเพิ่งได้ห้านาทีครึ่งนะครับ เอาครับชุดแรกนะครับเขียนตามเลยแอดวิไลจะพาเขียนตัวใหญ่ๆเลยนะครับชุดสามตัวเต็งโต๊ด ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่ะชุดแรกครับ สาม เก้า สาม สาม เก้า ห้า สี่ เก้า สาม สี่ เก้า ห้ามีแค่นี้นะครับถ้าเฮาเบิ่งดีๆแล้วเลขจะมีแค่เก้าสามกับเก้าห้าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนหลักร้อยนะครับหลักร้อยจะเป็นสามกับสี่แค่นั้น อ่านี่ลืมเขียนชื่อคุณพ่อพร้อมนะครับ อ่าของคุณพ่อเซียนศรีเทพสามตัวเต็งโต๊ด นี่ครับการเร่งรีบจะให้ให้เราลืม <laughs> อ่าสุดสามตัวเต็งโต๊ดมาพอดี นะครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังแรงใจคุณพ่อนำคุณพ่อเซียนศรีเทพด้วยนะครับ ฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจกันนะครับอ่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ อ่ะทางแอดวิไลกับเล่งคือกัน เล่งไปได้ก็ต้องแปดนาทีคือเก่านั่นแหละ เอฟ ซี ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจแอดวิไลนำเด้อครับสุดสามตัวเต็งโต๊ดอ่ะตัวเน้นย้ำนะครับคุณพ่อเน้นย้ำไปที่ หลักร้อยติดสี่นะครับก็คือสี่เก้าสาม เน้นสองคู่ครับสี่เก้าห้า จะเป็นเลขแค่สองคู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหลักร้อยแค่นั้นนะครับสามกับสี่ สรุปแล้วหลักร้อยคุณพ่อเด่นไปที่สี่นะครับจะมีสี่เก้าสาม สี่เก้าห้า เอาง่ายๆ นะครับ อ่าได้เจ็ดนาทีกว่าแล้วนะครับ เอฟ ซี ใกล้จะครบเวลาแล้วอ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับแคปหน้าจอกันฝากแชร์ออกไปสุดสามตัวเต็งโต๊ด ของคุณพ่อเซียนศรีเทพสิบหกตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งครับสกๆมันๆลำรวยช่วงบ่ายๆให้ได้เฮกันนะครับมื้อนี้ขอให้เป็น อ่าวันแห่งโชคแห่งลาภวันแห่งโชคแห่งชัยของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อ่าแอดวิไลจะจากลากันไปนับถอยหลังครับ แปดวินาแปดนาที ห้าวินาทีพอดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ